อัน กุ้ง
จ้า
อัน เข้าหากันมากันได้หึงเลย
บ่แม่นว่าหันแล้วเนาะ
อันว่อง
เสาร์นี่ล่ะติ
ว่องขี่รถมากเมื่อเช้านี่บ่
จ้าว่าซั่นล่ะค่ะ
โอ้ คนจังไหนมันคือใจง่ายแท้
อืม ตำบลนี้ง่ายแต่น้องผู้เดียวเนี่ยล่ะผู้อื่นบ่ง่ายค่ะ
นี่ อันเห็นหน้ากันมักปุ๊บรถเป็นบ่
จ้า
โอ้ยตายเอาเอากุ้งกุ้งนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ นั่งทั้งที่ไอ้ถนัดขวา จะไปนั่งไก่เนี่ยมันเราเป็นคนหักกัน อันกุ้ง
จ้า
อัน ว่า หักบางไหนก็หักอ้ายนั่น
อืมมีหมองฮักอยู่หั่นล่ะค่ะ
อ้ายหัวละล้านจังสี่ก็หักอยู่บ่
อืมนั่นล่ะบ่ต้อง
ฮะเอาไม่ก็นะ
เฮ้อ
อันขอไม่ไม่เลยนะเสียงนั่งเหยียกบ่ออกไหม
ไม่แน่ไม่แน่
อืม ตัว เอาเป็นน้ำไม่หรือเป็นน้ำเอียงก่อนเดี๋ยวนี้ โหลเอามันก็คือดังอยู่
ไม่สั่น
มันเป็นน้ำตื้นเต้นค่ะ
อันพ่อว่าเอาทหารบ่ได้เลยบ่
จ้ามันสั่น
จับไม่สั่นมือกับบ่ดังเลยซั่นบ่
จ้าตื่นเต้นเนาะ
โอ้ย กุ้ง
จ้า
อันเป็นเบิดบ่ครับอันแถวโน้นธาตุเสียงหวานๆจังซี่ไหม
เป็นเลยค่ะสาวนนท์หาดผู้ดีสุคนค่ะ
โอ้ยเนาะ อัน ว่าเป็นการเป็นงานในกลุ่มเอ้ย จากว่าหยังดอกอันผู้ขี่รถมาเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่นมาบอก
จ้า
อัน
จ้า
ใจว่าซั่นเอาแล้วบ่ได้หวานปานนี้เด้ ผู้พันว่าอันอาทิตย์หน้า ไป พุ่นเด้อศรีสะเกษสุรินทร์พุ่นว่าซั่น
อืมคือวางสั้นล่ะ น้องก็สิคิดฮอดอายมันอันตรายเด้อค่ะสิไปจังใดเนาะสิไปสู่เพื่อชาติกับแม่นอยู่แต่ว่าโอ้ยเนาะ
โอ้เฮ็ดจังไดล่ะอ้ายมัน เป็นทหารเป็นชายชาติทหาร ก็ต้องไปปกปักอธิปไตยของชาติ
อืมไปอยู่ทางพุ่นเพิ่นเป็นว่าของเขมรดี
กุ้ง
จะไปหลงมักผู้สาวเขมรเด้อค่ะ
โอ้
ก็สิลืมถิ่มผู้สาวลาวจังน้องบ้านโนนธาตุเฮ็ดจังใดล่ะฮึ
ย โอ้ยบ่ดอกกุ้งเอ้ย สาวโนนธาตุมีแต่ผู้งามๆและที่ที่สุดก็คือ
อืม
ใจอ้ายสี่ห้องนี่ อยู่กับโนนธาตุอยู่กับสาวโนนธาตุเบิดแล้ว
อืม
น้องกุ้งผู้เดียวเด้บ่แม่นเบิดสุคนเด้ อืม
จ้าน้องก็มักพี่ผู้เดียวแต่ว่าพี่
อืม
จะไปหลงมักสาวเขมรเด้อค่ะจนว่าลืมสาวลาวพ่อของเขมรเนี่ยสิลืมของลาวบ่ได้เด้อค่ะ
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดอ้ายก็บ่ลืมดอก อืมกุ้งถึงผู้งามจิตใจงามปานนี้ ใจอ้ายอยู่พี่เบิดแม่นอ้ายสิไปอ้ายก็สิไปตะกายใจอ้ายอ้ายสิฝากไว้พี่เด้อกุ้งเด้อ
จ้า
อันกุ้ง
จ้า
กุ้ง
จ้า
กุ้ง
จ้า
อัน โอ้ยน้อย ว่าว่าจังไดเว้ย
มันหยังล่ะบอกรถหยัง
อัน อ้ายสิไปแล้วก็สิ